ฮอดแล้วบ่อยู่นี่บ่ โอ้ โอ้ มาแล้วขึ้นเฮือนอีกเนาะ อยากเฮ็ดบุญหาผู้ตายอะเฮ็ดละปืบบ่หรือว่าเฮ็ดอะไร
เออ
เฮ็ดบ่อยู่บ้านเฮา
เฮ็ดเฮ็ดผู้ละคนผู้ละคนผู้ละโตผู้ละโตเคย
โดย
ห้าคนก็ห้าโต
โดยเฉพาะเคย
อืม
ลูกเออจักคนแล้ว
คนเดียว
ลูกคนเดียวนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้อันมากอันนี้ภาษาเจ้าเอิ้นเอิ้นมันยังละ
บัวลอย
ฮะ
บัวลอย
โบโดย
บัวลอย
เลิกบ่ละ
อะไรช่วยนี่
ตักเอาเธอละน้อยเธอละน้อย
พออยู่
เลิกเติบเนาะ เนี่ยจะไปเห็นเลยอยู่ลมปึ๊บ มาตักชูมือบ่ละ
มาตักคู่มือ
โอ้
เธอเลย
เช้าแรงเลย เอาใส่คู่นี้ คู่บักจ้องคู่โยม หรือว่าอลูมิเนียมฮะละ สร้างสมัยเก้าตี สบายดีสวัสดีเด้อบัดทุกคนตอนนี้บรัดอยู่ที่หมู่บ้านห้วยทรายเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ห่างไกลจากตัวเมืองเนาะ เป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิต และความเป็นดั้งเดิมสูงที่สุดเนาะทุกคนเนาะ เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบลู บ่มีวัดแต่เพราะว่าเขาเจ้า นับถือผีเนาะ
ก็ข้างในล่ะ
จะบ่มีวัด มารับสอบถามเขาเจ้าแล้ว แต่ว่าโรงเรียนนี่มีตั้งแต่ป หนึ่งฮอดป ห้า และ มัธยมจะข้ามไปเรียนอยู่ฟากวันนั้น จะมีสายน้ำห้วยน้อยๆไหลผ่าใจกลางหมู่บ้าน
ไปเด้ เด็ดไปเด้อไปเจ็ดปลา บัก
ต้นมะพร้าวก็สูงสูงเลยอะไร ปุ๊บ <laughs> เพื่อนอยู่ไกลบ่ล่ะ โอ้ ตามไปเบิ่งเฮือนน้องๆเพิ่นอยู่ไกลส่ำใด มาหาบน้ำ นี่แหละเด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทเนาะจะฮู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข็งแกร่งได้ ฮอดแล้วบ่อยู่นี่บ่ โอ้ โอ้ มาแล้วขึ้นเฮือนอีกเนาะ โอ้ โอ้ อ๋อเอาเข้าในเฮือนเลย เอาเข้าไว้ในเฮือนเลย โอ้ นี่แหละทุกคนได้ บรรยากาศวิถีชีวิตเนาะอ่าเด็กน้อยๆแบบนี้ถือว่าหาบน้ำเก่งแล้วได้ โอ้สบายดีเด้อพ่อพ่อเด้อสบายดีพากันเฮ็ดยังอยู่ เกี่ยวข้าวหน้าแล้วบ่ ยังบ่เกี่ยวยังบ่สุกเนาะ บรรยากาศต้นมะพร้าวหลายหลายได้ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เนาะบ้านดึกดำบรรพ์สังเกตต้นมะพร้าวสูงสูงพุ่นน่ะทุกคนเลย พุ่น มีผู้สาวงามอีกจ้ะฮันสบายดีเด้อ เจ้าซื้อหยัง สาวเสื้อแดงอ่ะ ซื้อหยังสาวเสื้อแดง สาวเละ สาวสวยบ้านป้าพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดหยังอยู่หั่น เฮ็ดหยังอยู่ ปอกหวาย โอ้ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นหยังหั่น ตะไม้บ่เออเว้าคือกันเนาะ มันขอขอเบิ่งได้บ่ ได้เนาะ โอ้ปลูกขิงเนาะ ปลูกขิงอยู่เทิงนี่ สบายเฮ็ดกิน สาวเละสบายดีเด้อ โดยโอ้ วายงามที่ วายคมภาษาบ้านเจ้าเอิ้นตะไม้เนาะ น้ำใสเราตักมาไว้อยู่นี่เลยเนาะ อืมใส่คักเลยเนาะพุ่นน่ะ ตักอยู่สร้างนี่บ่อยู่รุมนี้ อ๋ออยู่ให้กินอยู่นี่ดังไฟนึงเข้าอยู่นี่ โดยโดยเฮือนใหญ่เฮือนนอนอยู่ในพุ่นเนาะ อืมจักคนอยู่เฮือนนี่
สี่ห้าคน
สี่ห้าคนเนาะอ๋อแต่นี้เข้าในเมืองประมาณจักกิโลเมตร ไปเชนโบประมาณจากลักเป็นนี่ไป บ่ซะแหละ
โอ้
บ่ฮู้ซ้ำบ่แต่นี้หากระแตบ
กว่าอีกเลย
กว่าเนาะไกลกว่าเนาะ ดนๆได้มาเทื่อนึงแล้วบ่จักจื้อ บ่จักจื้อระยะเส้นทาง เอาขอบใจเด้อ โป้มวยคักเลยมวยเนาะเอาไม้เลยเสียนเอาเลยเนาะทนโดยโดยเอาไปก่อนบัดนี้ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านก่อนขอบใจเด้ออาชีพหลักๆของคนแถวบ้านนี่ก็คือการเฮ็ดนาเด้เฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนปลูกฝังเลี้ยงสัตว์หน้านี่หลายหลายพอแถวนี้นี่เป็นพื้นที่หาเพียงโอ้สบายดีมาแต่ไส
สบายดีมาแต่นะ
มาแต่หน้าเนาะเกี่ยวข้าวบ่
โดย
โอ้สิแล้วแล้วบ่
แล้วแล้วยังน้อยนึง
อย่างน้อยหนึงเนาะโดยโดยโอ้แบบ่ว่าแฝดสี่บ่นี่สี่โตซ้ำกันเลยนี่บ่ว่าติแฝดสี่ไปจักพี่น้องควายสองโตตัวบักงามเลยอยู่ฝากเบิ่งพุ่นอีกสองโตวิถีชีวิตยามมื้อแลงไปเบิ่งท่ารำของเขาเจ้าโอ้มาแต่ไส
มาแต่อาบน้ำ
โอ้อาบน้ำเสเลยบ่
แม่น
โอ้ใส่คักเลยได้คนมาใส่น้ำใส่น้ำอยู่นี่หลายหลายเขาเอิ้นน้ำยังอันนี้บ่น้ำยังนี่เขาเอิ้นนี่บ่ฮู้ชื่อบ่น้ำห้วยทรายบ่โอ้โอ้คุณเส้นทางตัดผ่านหันใดไปข้ามอยู่หั่นล่ะรถจักรเข้าไปเซลๆควายหลายหลายเอาเข้าคอกเรียบร้อยสองสี่หกแปดโอ้เก้าโตสิบโตพอได้โอ้โธ่งัวหลายหลายได้โอ้โตเต็มไปเลยแถวนั้นก็งัวเพิ่นสบายดีเฟื่องเข้าเอามาปั้นอยู่เฮือน
แม่น
โอ้เขาให้ไปแล้วเข้าหน้าเนี่ยนะ
ขอให้
ปลาลาน้ำไหมบัดนี้เนาะ <laughs> แล้วแล้วบ่ปีนี้
ยัง
โอ้ยังเข้าหน้าบ่เนาะ
ยังเขาให้ยัง
ยังเข้าให้
โดย
อ้าวอันนี้ อันนี้เข้ายังอันนี้อันนี้เข้าให้คือกันบ่
คือกัน
อ๋อ แต่บ่ทันได้แล้วปั้นเป็นชุดเป็นชุดเนาะ โดยโดยโดย อ่างัวเพิ่นหลายๆเนาะหน้าบ้านเซี่ยวๆอยู่ จะพาทุกคนย่างเลาะไปตาม อันนี้ ตามแคมทางเบื้องนี้นี่ แต่ว่าบ้านนี่อยู่ไกลเลย โอ้ระดับห้าหกสิบกิโลเมตรพุ่นแหละจากนี้หาตัวเมือง ไกลสมควร ก็มีห้านค้าห้านขายอยู่เลย ภายในหมู่บ้าน สบายดี
มาดิ
น้ำนี่เจาะเอาบ่พอ
จ้า
จะเอาเองนะขุดเอา
ขุดเอาเลย
เขา
จ้าจ้า
โอ้
จานเขาขุดเลยลูกเอ้ย
อ่า
โดยเลิกปันใดมีน้ำ
มีแล้วนำมาหกเม็ด
อ่า
หกเมตร
เออ
หกเมตรเจ็ดเมตรพุ่นนะจังหอด
โดยก็บ่ได้เลิกปันใดเนาะ
บ่นะ
เออไม่ได้เลิก
อืม
โดยเขาเอิ้นห้วยยังอันนี้พอ
ห้วยตำรอก
ห้วยจำปรอง
ตำรอก
กระบรอก
อืม
อ๋อ
ภาษาลาว
อ๋อ
เพื่อกระช้าง
เออ
โดยโดย
เออ
นับถือผีได้พอเนาะ
หัวจม
อืม
คนบ้านเฮา
ฮะ
นับถือผีบ่
เออเจ้าเจ้าเธอแล้ว
ถือผีเนาะ
ปีแล้วพี่
อืม
โดยโดย
เราเพิ่งแล้ว
โดย
คนเราเทิงแบบนั้นแหละ
อะไรถือถ้ำแล้วถือปี
เฮ็ด
ถือพ่อถือแม่ก็ว่าละฮะ
เฮ็ดละปืบบ่สมมุติว่า เฮ็ดอยากเฮ็ดบุญหาผู้ตายอะเฮ็ดละปืบบ่หรือว่าเฮ็ดอะไร
เออ
เฮ็ดบ่อยู่บ้านเฮา
เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ยังเฮ็ดคันพออยู่พอกินคันเพียงพอมันเฮ็ด
โดย โอ้ผู้ใดแบบว่ามีทุนแล้วก็เฮ็ดเนาะ
อืม
คือเราเฮ็ดบุญคือกันคันมี
อืม โดยโดย
อืมแบบบุญนะบ่
ก็เฮ็ด
ผู้ใดพอมีกำลังเนาะ
แตกต่าง อืม
พอมีกำลังทรัพย์กำลังเงินแล้วก็เฮ็ด
ควายบ่ไม่ง่าย
อืม
โดย
ชี้หาโตโมอีก
โอ้
โอ้เคยก็ได้หมดเคยคู่เคย
ควายสี่ห้าโตพุ่นบ่
โอ้
คันได้เฮ็ดละปืบนะ
เออ
โอ้หลายเนาะ
โอ้ฮอตสิบบุญนะก็เคยลายก็ลายเคย
ได้ก็
เออความหมายว่าขึ้นกับเคยบ่
ควาย เออควายหัน
โอ้ก็เคยหลายควายก็หลาย
เคยผู้ละคนผู้ละคนผู้ละโตผู้ละโตเคย
โดย
ห้าคนก็ห้าโต
โดยเฉพาะเคย
อืม
โอ
เคยออก้
ผู้ใดเป็นเคยอยู่อยู่บ้านหลังนั้นเนาะ
เออเออ ออกขวาเจ้าออกขวาเจ้าออกพี่
เฮือนหลังนั้น
โดยโอ้อันนี้คือฮีตของประเพณีบ้านเฮาเนาะ
อืมคนเราถึงแบบเราถึงแต่สมัยนั้นนะแต่เฉพาะสมัยชะปูชะปูอยู่นะ
โดย โดย คือสิแม่น คือสิแม่นเป็นบางเขตเนาะ
อืม
เป็นบางเขตบางท้องถิ่นเนาะ
เจ้าเจ้า
บางท้องถิ่นก็คือสิบ่บ่คือกันตาเบิ่งเนาะ แต่ว่าเฮ็ดละปื้มนี่เฮ็ดคือกันหมด
เออเฮ็ดหมดนะ
ประเภทเอ่อ เฉพาะแขวงสะหวันนะเขตนี่ได้
อ่าก็ขึ้น
โดย
ผู้ไทยเฮ็ดบุญเขาว่า
โดยผู้ไทยคนลาวเขาเอิ้นเฮ็ดบุญแจก
อืม
สบายดีบัดชวนเด้อเฮ็ดกินยังแม่
กินป้า
เฮ็ดกินปลาโอ้คัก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 อาหารตามธรรมชาติเนาะโอ้งัวหลายแถวบ่นี้เป็นเนาะเจ้าลินเก่งเนาะเออฮึบโอ้เอาพาทุกคนเลาะไปนี่มีทางไปบ่ทางนี้สิพาทุกคนเลาะว่าทางนี้กกมะพร้าวหลายหลายได้กกมะพร้าวเลยโอ้สูงสูงเลยโอ้แม่น้ำแม่น้ำสายน้อยๆไหลผ่านหมู่บ้านนี้เลยเนาะเรียบตามหมู่บ้านลงไปเลยอ๋อบรรยากาศช่ำนี้พอดีเพิ่นมีกิจกรรมในยามมื้อแลงยามเย็นโอ้มีร้านขายเครื่องน้อยๆอยู่นี่บริการสินค้าให้กับชุมชนสัตว์เลี้ยงหลายหลายเป็นต้นแม่นงัวแล้วก็ควายบ่อนี้คือสิแม่นอยากเฮ็ดสวนปลูกผักตามเบิ่งหรือว่าล้อมหัวอ้อมบ้านบ่โอ้อย่าล้อมหัวอ้อมบ้านแบบนี้โอ้งัวเพิ่นสองสี่หกโตปล่อยให้กินหญ้าอยู่เด้อเด้อบ้านโอ้ตต้นมะพร้าวทางนี้สังลั่งอยู่มะพร้าวสุกสิหลายบ้านนี่แก้น้ำบ่
ฮะ
แก้น้ำโดย
น้ำชายคุณ
โอ้
น้ำมีน้ำใจ
โดยน้ำสร้างคุณเนาะ <laughs> ไปตอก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 รถอีตอกเพิ่นโอ้งัวเฮือนใดเฮือนนั้นโอ้อยู่บ่หุ่นก็มีได้คอกหนึงต่างหากโอ้อยู่ในหันอยู่อยู่หันก็มีอีกคอกหนึงต่างหาก กกมากสูงพิลึกเลยกกมากกับโอ้ จากที่ไปมา
ไอ้
โอ้เฮ็ดหยังอยู่
ไอ้จ้า
ใบดอกไม้บ่
เปิงแล้วรวม
ใบดอกไม้แกงยังมาแลกเนาะ
เออเออ
<laughs> เอ้ยโอ้กกมากปอ <laughs> ลูกมาสูงกกมากอะดิ โอ้โห เป็ดซอยเข้าไป โอ้มีทีคักเลยหมู่บ้านเนี่ย คักหลายคักหลาย เมื่อหน้าบรัดจะมาอีกรอบหนึงทุกคนได้ คักหลายคักหลาย เมื่อหน้าจะมาตอนเว้นเว้น เบิ่งบรรยากาศในยามเช้าสิเป็นอะไรสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอ้าย
จักตอกมัดเข้า
โอ้สองปองเลยเนาะ จักตอกมัดเข้า
เออ
เข้านาหรือเข้าให้อ้าย
เข้านา
โดย อันนี้ไม้ยังนี่ไม้พุ่งบ่
เออแม่นแหละ
โอ้ ติวมันเครือออกอ้าย
ออกอะไรมันบาดมือ
เอาติวมันออกมันกับโบบาดมือเนาะ
เออ
ติวมันพายบาดมือง่ายสรุปเลยเนาะ
แม่นแหละ
โดย โอ้ หลายบ่ปีนี้เข้างามอยู่บ่
เอองามอยู่พิน
โดยโดย บ้านเฮาม่วนเนาะไปตาม่วนคนเจ้าแซ่อยู่คำมาแล้วกะ <laughs> คุณ รถอีแตกกำลังมาแต่หน้าตอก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  ขอบใจได้เด้อ โอ้ ทางนี้ก็มาอีกแล้ว ผู้คนกำลังกลับจากให้จากหน้า ลูกบ่ ลูกเออจากคนแล้ว
คนเดียว
ลูกคนเดียวนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้ ทรงผมรอคักเนาะไม่ผู้ใดตัดให้
แม่
แม่ตัดให้ จักเดือนแล้วนี่
สอง
สองเดือนแล้ว ลูกสาวเพิ่น ผู้ดีเป็นตาเพง <laughs> โอ้เพิ่นกำลังมาแต่ โอ้ได้ยังมาเด้น่ะขิงบ่หรือข่าหัวข่า หัวข่าเนี่ยปลูกอยู่หน้าบ่เลือกข่าป่า
ปลูกในเฮือนนี่แหละ
เอ้า คิดว่าก้นมาแต่หน้าแต่สวนบ่เห็นเนาะ บ่เขามาถามมาเอามาแต่หน้าเพิ่นบ่
แม่น
เอามาแต่ให้ มาแต่เกี่ยวข้าวบ่แม่ ว่ามาแต่เกี่ยวข้าวบ่วะ
แม่น
อืมสิแล้วแล้วบ่
ยัง
เพิ่นมาได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวหน้าข้าวให้
ใช่มึงก็ต้องไทยอ่ะ
แทนบัวใหม่ค่ะ
โอ้บรรยากาศวิถีชีวิตในยามแลงคักอะไรอ่ะ กินไอแห่งความเป็นดั้งเดิมความเป็นธรรมชาติ มาร่วมตัวกันอยู่ในหมู่บ้านนี้เดินทางมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ย หลายสิบกิโลเมตร สบายดี
ไปดี
โดยพักเห็นยังอยู่เนาะ
นางลิ้น
นางลิ้นกินมักเดยเนาะ
โดย
โอ้อันมากอันนี้ภาษาเจ้าเอิ้นเอิ้นมันยังละ
บัวลอย
ฮะ
บัวลอย
โบโดย
บัวลอย
โบโดย
บัวลอย
โอ้โบโดยเนาะมักเดยเนาะ อ๋อบ่รัดบ่ฮู้ว่าภาษาไทยจักเอิ้นว่ามากหยัง
เจ้าไทย
นี่เด้ บ่าวรัดว่าภาษาบ้านบ่าวรัดได้มักเดยอันนี้ บ่ใหม่เด้อภาษาบ้านน้องอ่ะ อันนี้นะ
บัวดอย
บ่โดย
โดย
อ๋อ มาแล้วเนาะแต่หน้าเนาะ ไปเกี่ยวข้าวหน้ามื้อนี้
บอ
ผู้นี้บ่ได้ไปเนาะผู้นี้ไป <laughs> ชื่อหยังเจ้าละ
นางไต
ชื่อไล่น้องไล่อ๋อ โดยโดยโดย <laughs> เอาขอบใจแล้วล่ะเด้อ ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอีกภายในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยังเข้าไปเลิกอีกได้แถวนี้ จะพาทุกคนย่างเลาะไปอีกหน่อยหนึงเนาะ โอ้เส้นทางซอยเข้าหมู่บ้าน หาย่างไปทางนี้ <laughs> โอ้ได้มากระถินหลายเนาะลาเนาะ อืม พุ่นน่ะมากระถินพันคันเด้เนาะ ฟักบักยาวๆเลย โอ้
อ้าวกูตายกู
<laughs> ไม่
กูตายกู
<laughs>
กูมาตายกู
โอ้ไม่อ้อได้ไหมได้ <laughs> ป้างัวหลายๆบ่นี่
กูตายเหรอ
ลึกเลย โอ้ผู้มีเฮือนหลังใหญ่ก็มีเนาะ
กูตายเหรอ
ผู้เฮือนหลังน้อยผู้เฮือนหลังใหญ่สลับ ซับปนกันไปผู้ โอ้ อ้อตารถหุ่งคักเลย มามาบเลย ยินบักบีเวลาเออเอายิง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 เลย โอ้หมักใส่ๆนี่เนาะ นี่หมากหนึ่งนี่
เปิดละ มาลาปันเด้อแล้วจะไปดู
อืมเช็ดคนได้กินบัดนี้ ปั๊บบักซิบ
เลย
<laughs>
เดี๋ยว ละ
โอ้รถอีแตนคันมาอีกแล้ว โอ้สบายดีเด้อ ไม่ฟ้อยการการมะพร้าวเนาะกวาด ไปกวาดเดินบานเนาะได้ประโยชน์อีเนาะนี่เนาะ เออคักเนาะ <laughs> โดยโดยโดยเอา สมบูรณ์โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านห้วยทรายเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต ตั้งแต่ปหนึ่งฮอดปห้าเลย อันนี้มักกะแล่งมักกะลงนี่ นี่ไมคอนตีมันนี่ฮอดโมงเข้าเฮียนเข้าหยังก็ตีนี่ ตีตัวนี้เคาะแป้ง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 หมดแล้วสิเลิกก็ตีตัวนี้อ่านี่กดได้